สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง The Khawnieow นะคะ วันนี้นะคะทุกคนแสงก็จะพาทุกคนมาดูแสงกับอาร์ตนะคะ กินแล้วก็ทำสเต็กเนื้อโคขุนนะคะ นี่คือสเต็กเอ้ยนี่คือเนื้อโคขุนมาดูเร็วนี่ โอ้โหฉ่ำๆมากเลยเพิ่งซื้อมาจากแมคโครนะคะ ก็ที่แสงซื้อมาได้เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ได้เกมตัวนี้นะคะ แสงซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะทุกคนก็ไปดูกันเลยว่าเกมอะไร
นี่เลยค่ะแสงขอแนะนำเว็บเกมดีๆ @win123 หรือว่า @win123 เกมยุคนี้มันต้องเล่นง่ายได้เงินจริง มีเกมให้เลือกเล่นมากมายเป็นพันๆเกมเลยนะคะ ที่สำคัญน่ะแจ็คพอตแตกง่ายมาก โบนัสก็โคตรดี สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นก็สามารถสอบถามแอดมินได้ตลอดเลย เพราะเขาให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เว็บเนี้ยการันตีเรื่องเงินไม่มีโกงแน่นอนสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครก็แอดไลน์ไปที่ @win123 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ @win123 แล้วบอกว่ามาจากช่อง The Khawnieow ด้วยนะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเกมนี้นี่แหละ ก็อย่าลืมแอดไปนะคะ @win123 หรือว่า @win123 นะคะ
เขาจะฮักอยู่เฉยๆเขาก็ฮัก
ก็
บ่แม่นลุงพลป้าแตนเขาก็ฮัก
คือว่าปกติอะ แสงกินคลีนมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็คือแบบว่าเล่นเกมนี้ไง ก็เลยว่าตะบะแตกซื้อเนื้อโคขุนมากินทำเป็นสเต็กดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกำลังจะเตรียมของนะคะ เตรียมอุปกรณ์ปลั๊กเปิ๊กอะไร อย่างนี้ถ้าเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ มาเดี๋ยวเรามาดู
ปิดด้าน
วัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบของเรากันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีมันเป็นกระทะ ตอนนี้แบบว่า ดูข้างบน
ใบมะขามนะครับใครอยากได้มะขามส้มมะขามเปรี้ยวมะขามนี้ก็สั่งเข้ามากันได้นะ
ได้ไงวะก็ใบมะขามจะตกหล่นนิดนึงช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ
หรือไม้ร่วง
ก็ ฤดูใบไม้ร่วง เอาถ้าฤดูใบไม้พี่เป็นจะได้
กำลังหาโปง
ใบไม้มันก็จะอ๋อ โอ้กระทะกำลังหู้นะเนี่ย ก็เป็นหม้อหมูกระทะนะคะที่เรา มาดัดแปลงเป็นทำเป็นหม้อ
เอาน้ำใส่นิดหน่อยบอกมันจะไหม้นะ
เนื้อสเต็กไปเอามาแล้วก็เอาเนยจืดในตู้เย็นมาตัว ลืมเนยจืดนะคะ หลักๆของเราก็จะมีเนื้อโคขุนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายอันนี้เฟรนช์ฟรายไว้กับแกล้มนะคะของอาร์ตแต่ว่าเฟรนช์ฟรายของแสงเนี่ยก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนี่ เฟรนช์ฟรายชีสแล้วก็บาร์บีคิวผสมกันนะคะ ก็จะมีผัก ผักนะคะ ผักโอ้ยผักโอ้ยนะคือผักสลัดนะตากล้องนี่ไม่เล่นมุกกับเราเลย นี่ก็จะเป็นพริกไทยดำป่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักอะไรไม่รู้นะคะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยที่เขาเอาไว้โรยหน้ากระทะเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมอ๋ออันนี้ก็คือพริกไทยบดนะคะ
รถแมรี่
ฮะ
อย่าว่าบัดรู้สิ
โรสแมรี่ โรสแมรี่นะคะ ตัวนี้คือโรสแมรี่ นี่ก็คือเกลือหิมาลัยที่แสงใช้ทำกินคลีนนะคะทุกคนก็อาร์ตก็เอามา โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวให้อาร์ตเป็นคนทำดีกว่า อ่ะสีกีบเหรอ
โอ ที่กินยังไงไปมาเลยโอเคนะครับตอนนี้เราจะหมักสเต็กของเรานะครับหมักเนื้อโคขุนนะครับโอเคมา เราจะใส่น้ำอันนี้เขาเรียกน้ำมัน มะกอกนะครับ เราจะเอาลูบๆนิดนึง โอเคแค่นี้พอ ขออนุญาตใช้มือนะครับพอดีล้างมือมาแล้วสะอาดมากด้วย โอเคหลังจากที่ เรา ทาน้ำมันมะกอกแล้วนะครับเราก็เอาพริกไทยขาวก่อน เอาพริกไทยขาวโรยนิดนึง อุ้ยไม่นิดแล้วเนี่ย นิดนึงแล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะครับ นี่
ปะปีดก่อนกันเนี่ย
เบาๆกันก็ได้ หมักให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำนิดนึง
ว้าวน่ากินน่ะหมักทั้งสองด้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากๆเลย
เอาน้ำมันมะกอกทาเราจะหมักทั้งสองด้านเลยนะครับนี่ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำเข้าเนื้อทั้งสองด้าน ใช่เข้าน้ำหรอก
อ่ะ พอเปลือง
ขี้งกขี้งกทำอะไรไม่ยอมลงทุนเลยครับ
อันนี้ซอสอะไรเหรอคะเนี่ย
เอาไว้จิ้มมายองเนสเอาไว้จิ้ม <laughs> เอาไว้จิ้มเฟรนช์ฟราย
อ๋อ จิ้มเฟรนช์ฟรายแบบนี้เนี่ย
ใส่ขาว ตะกี้ด้านนั้นลืมใส่เกลือ
มา
หลังจากหมักพริกไทยดำแล้วใส่เกลือหมุนไป
เราจะใส่เกลือไปนะคะ
ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก
อ่ะโอเคพอ
อีกด้าน พอเตอร์ อันนี้เกลืออะไรเกลือหิมาลัยเหรอ
ใช่ เกลือสำหรับคนที่กินคลีนนะคะเดี๋ยวนี้
เขาไป เอาจากที่ ภูเขาหิมาลัยเหรอ
ใช่ถูกต้องพูดอีกนะคะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อน
โอเค ได้เลย
เอาเนยลงเลย
ต่อไปนะคะเราก็จะเร่งไฟแล้วก็เอาเนยลงนะคะวันนี้เชฟมีเยอะมากเชฟมีหลายคนมากนะคะ ต่อไปเราจะเอาเนยเข้าทานะคะเนยของเราเข้าทาเลยนะคะก็ไม่มีที่ทานะคะ โอ้เรามาดูนะคะทุกคนนี่ระหว่างที่เรารอเนยทานะคะทุกคนมาดูเสือเนี่ยค่ะ โอ้โหเขาทำอะไรอ่ะ เนี่ย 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 เนี่ยนี่แมวหรือหมา
เดี๋ยว บึ้ดก็ไปนอนในห้องเดี๋ยว
ก็อันนี้นะคะ
วันนี้ไปรูปนะมันใหม่นะ
อันนี้ไม่ใช่ว่ามันสกปรกนะคะทุกคนมันคือมันไหม้นะคะนี่เราก็จะใส่เนยอันนี้คือเนยแท้เนยเป็นเนยรสชาติจืดนะคะ
ใส่น้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปใส่น้อยเอาหมกจิ้นลง
ไม่ทันแล้วจ้ะ ไม่ทันแล้วจ้ะเราใส่ไปแล้ว
โอเคเอาลงเลย
ว้าว
ชั่ว ชั่ว พูดนะ เอาใส่ก้อนนะ ก้อนน้อยๆนะ
นี่เนาะ
นิดนึง โอเค
โอเค
อ๋อ
ใส่เพิ่มเลย
ว้าว
โอ้โหทุกคนเป็นไงเขาเอา เนื้อใส่เอาเนื้อใส่แล้วยังไงต่อ
ทำยังไงต่อครับ
ทำไมเขาฮิตกันจังเลย
แล้วก็หมุนเกลือใส่อีกนิดนึงนะครับ เพื่อความ
หมุนเกลือใส่หมุนเกลือหิมาลัยใส่หมุนเกลือหิมาลัยใส่แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วก็พริก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วก็เอา
อันนี้คือเราตั้งไฟระดับอ่อนนะคะทุกคนแล้วก็ทุบหอม
กระเทียมนะครับกระเทียมกระเทียมกระเทียมไม่ใช่หอม
ทุบกระเทียม ภาษาเหนือคือหอมนะคะ
ขอหอมหน่อย
ก็ยังไงต่อนะคะ
เอาใส่ไปเลยนะครับนี่ดู
วันนี้อ้วนแน่นอน
ใส่ไปเลยนะครับ นี่แล้วก็โรสแมรี่นะครับ เราจะซอย เฉพาะ ใบมันนะครับใส่ลงไป เขาใส่ยังไง กลิ่นหอมมากเลยโรสแมรี่
ว้าว ปะตังกับตาจิ้นแล้วเหมือนแหละ เจ๊กอะ
นี่แล้วเอาหมก มีเดียมแร เนื้อโคขุนสามารถกินดิบๆได้นะครับ
ก็
โอ้โห ฟังเสียงดิครับฟังเสียงดิ เราจะไม่เอาสุกเกินนะครับเราจะเอาแบบพอดีพอดี
สุดยอดมาก
โอ้
ทำเซียนเหมือนเรียนมา อันนี้เราก็จะสามารถเริ่มทานได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับตอนนี้ใกล้จะได้แล้วเนี่ย
ยอดไปเลย
นี่
เยี่ยมมาก หอมมากหอมจริงๆ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ย่างไม่นานนะคะย่างแบบนิดเดียว
มีเดียว อะไรคือมีเดียว
และย่างแบบนิดเดียวคือแบบว่าน้ำมูกมันจะถลายออกมาไง
มีเดียมแรนะครับ
แบบมีเดียมแร
มีเดียมแร
ถ้าแบบว่าถ้าคิงเอามาแล้วมันแบบเป็นมีเดียมแรแล้วเขาด่าคิงมันมีเดียมแรบานพร้อมเด้ออีกแล้ว
เราไม่รู้ไงก็ เราเพิ่งเคยทำครั้งแรกไงเราไม่ได้ใช้เชฟไง
โห ใช่ ไปทำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าตาของมันกันเลยนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
มาทางนี้
ตอนนี้เริ่มสลับข้างแล้วนะคะเขาเริ่มสลับข้างแล้วตอนนี้โอ้โห
น่าจะ
เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมไปเลย
สุกเกินไปอ่ะ
น่าจะสุกเกินไปจะไม่ใช่มีเดียมแรแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ
จานมาใหม่ไปล้างมา
จัดจานแล้วก็มาชิมกันเลยค่ะโอเค
โอเค ไป
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาต้องเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินนะคะว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนเมื่อกี้อาร์ตแอบกินแต่ว่าแสงยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวเราจะกินแบบว่าชิ้นที่มันติดมันนะคะวันนี้ตะบะแตก
ไม่ไหวแล้ว MF ไม่ไหวแล้ว โอ
โอ้
้
โอเคเดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะมาดู ใกล้ๆเลย
น้ำมันซอสจิ้ม
ดูใกล้ๆ กะ
เฟรนช์ฟราย
ชิม
สุกกำลังพอดีนะครับมีเดียมแร ไม่สุกหรอกแค่ หำห้าหำหัด
ขอชิมรสชาติก่อนนะคะ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ อีกาโมขนาด
ถามว่าแบบว่า มันต่างจากเนื้อวัวอื่นไหม
มันต่างอยู่มันไม่ต่างแหละเพราะมันแช่เย็นนานเกินไปน่าจะเป็นเนื้อสดๆอ่ะ อร่อย
อันนี้เขาเดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งแบบเมื่อกี้จิ้มอันนี้ขอแบบไม่จิ้ม
มันจะพริกไทยดำจะนำใช่ไหม
พริกไทยดำกับอันเนี้ย
โอเคครับ
นำเลย
ขอลองชิมก่อนนะครับ นุ่มมากนะครับ นุ่มและหอม
หิงกับโกหกคนดูอ่ะหนุ่มมากเขาหิงจะคืนได้
อ๋อ มันนุ่มไงแต่มันเหนียวนิดนึง
ตกลงเหนียวหนุ่ม
เพราะมันแรงไงมันอร่อยมาก มันหอมไอเนี้ย โรสแมรี่นะครับ
มันแตกต่างจากเนื้อปกติก็คือว่ามันราคาแพงกว่านะคะแค่นี้เอง
มันก็โอเคมันว่าโอเค
มันก็อร่อยกว่าแหละ
อร่อยกว่าแต่คุ้มอะคุ้มกว่าไปกินที่ร้านนะครับ บอกเลยว่าคุ้มกว่าไปกินที่ร้านใช่ไหม
เราซื้อมาทำเองอ่ะ
เหลือตั้งอีก2ชิ้นก่อนนะครับ2ชิ้นใหญ่ๆเลยที่เราไม่ได้มาทำอ่ะ
แต่ติดมันนี่ อร่อยมาก ก็คือเราแบบครัวบ้านๆนะคะเราก็จะใช้มือ
ล้ำก็กินมัน
ก็อร่อยอยู่ลองชิมดูดิ
ลองดูครับ น้ำจิ้มเฟรนช์ฟรายกับ สเต็กครับ พอดีเพิ่งไปขูดหินปูนมาใหม่นะปวดมากเลยอะ เยี่ยมเลยครับ
วิกุ
อีกาเหมาะขนาด
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะให้พ่อกับแม่ชิมก่อนให้เขาดูว่าแบบความแตกต่างระหว่างวัวเนื้อวัวธรรมดากับเนื้อวัวโคขุนเนี่ยมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะโอเคไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้พ่อชิมแล้วก็ให้พ่อดูนะคะความแตกต่างระหว่างเนื้อวัวธรรมดากับเนื้อวัวโคขุนนะคะอ่ะปอกกำที่ไหนก็ได้ <laughs> เลือกชิ้นเล็กๆเลย
ใหญ่ไหม
รู้สึกเป็นไรของ
อร่อย
ต่างจากเนื้อวัวธรรมดาจะได้ของเหมือนกันก็
นิ่ม แม่น
อันนี้เป็นจะได้
นุ่ม
นุ่ม <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเราให้แม่ชิมนะคะ
อันไหนเป็นอันไหน
อันนี้เหมือนกันหมดเลย ชิม เป็นจะได้ อันนี้เป็นเนื้อวัวโคขุนระดับพรีเมียมนะคะเกรด AAA บวก เดี๋ยวจะได้
นุ่ม
อันนี้นุ่มนุ่มกว่าเนื้อวัวธรรมดาทำไมเราชิมแบบว่า
หนูว่าธรรมดา
มันเหมือนกับ เนื้อวัวปกติเลย
อันนี้ยังไข่ยังใส่นม
แต่ มันโอเคเดี๋ยวกัน
สองคำสามคำ
เดี๋ยวให้น้องหมาชิมก่อน
น้องหมา โอ้โห
เดี๋ยวเราจะให้น้องหมาชิมคนละตัวนะคะอ่ะน้องม้วน คนละชิ้นนะเอาน้องม้วนชิม น้องม้วนไม่กินน้องม้วนเมินนะคะอีม้วนมานี่เราเร็วม้วน อ่ะ โอเคต่อไปน้องหนุ่มนะคะ นนหนูนะ ยิ้ม ดมก่อนนะคะ
ทาพริกไทยดำ
อ่ะ กินไหมครับ น้องหนูกินไหมครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
น้องหนูไม่กิน <laughs> อ๋อจิ้มอ้ามอ้ามก่อนอ้ามก่อน
ตามพริกไทย
อ้ามอ้าม อ้าม
อ๋ออีมอนติดใจแน่ ติดใจแน่
อ้าม อ้ามเร็วอ้ามโอ้โหเก่งมากเลยโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปทำก็สามารถซื้อได้ที่แมคโครนะคะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย